แนวทางแผนเทรดในคู่ของ U สวิสฟรังนะครับ U สวิสฟรังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าตลาดเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครับจากเทรนขาลงเป็นแนวโน้มของ จากเทรนขาขึ้นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับ โซน แนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกที่เราให้ความสนใจนั้นจะเป็นโซนแนวต้านของไฟโบนัสซี ที่ 50 ถึง 61.8% ส่วนโซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวต้านของไฟโบนัสซีที่ 78.6 ถึง 88.4% กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 แล้วเราจะรอสัญญาณรูปแบบ PA sell เมื่อมีสัญญาณรูปแบบ PA sell เราจะ sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 0.89837 ส่วน Stop Loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 0.90623 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ USDCHF